พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Wacky Wizards กันนะครับ เย้
เย้
โย้ย คือ map นี้นะครับผมอัปเดตมาใหม่ 4 อัปเดตแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นเลยทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาเล่นกันนะครับ ซึ่งอัปเดตทั้ง 4 นะผมก็จะมี Secret Update นะครับที่มาตั้งแต่วันที่ 22 กันยาแล้วนะครับผม
เฮ้ย
แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็น Club Update
โอ้โห
อันที่ 3 ที่เพิ่งมาได้ไม่นานก็คือฮาโลวีนนะครับผม
เฮ้ยอายายาโอ้โห
และอันล่าสุดเลยเนี่ยคือซอมบี้อัปเดตเว้ย
มีแต่อันน่าตื่นเต้นทั้งนั้นเลยเจ้ากบ
ใช่ เอาเป็นว่าเราจะมาเล่นทั้ง 4 อัปเดตนี้เลยนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะทุกคนเราจะมาพูดถึงอัปเดตฮาโลวีนก่อนนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือแบบว่าท้องฟ้าจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะฉลามดูสิ
โอ้เหมือนผีจะมาหลอกฉันเลยเจ้ากบ
และมาดูตรงนี้นะครับผมนี่คืออัปเดตฮาโลวีนนะครับ จะมีของผสมใหม่อยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ก็จะเป็นฟักทองนี้นะครับ ซึ่งการได้ฟักทองเนี่ยไม่ใช่ว่าทำ quest เสร็จแล้วจะได้นะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องไปเก็บ candy ครบ1,800เพื่อมาซื้อฟักทองนี้นะครับผมเห็นไหม
1,800อันเลยเหรอเจ้ากบ
ใช่แต่ตอนนี้ฉันเก็บได้ 1,798 แล้วเหลืออีก 2 อัน และการเก็บ candy ทุกคนก็จะมีอยู่หลายวิธีเลยนะครับผมวิธีแรกก็คือให้เราเดินเก็บตาม map นะครับผมนี่
อ๋อไอ้แท่งเนี่ยนะเจ้ากบ
ใช่นี่จะไม่ให้เราเก็บตาม map ตรงนี้เลย แล้วก็มาเดินเก็บได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับผมก็คือ Trick or Treat นะครับผมเป็นการที่จะให้เรานั้นไปหลอกผี NPC นะครับเพื่อที่จะได้ candy มานะ ตรงนี้จะมีบอร์ดบอกนะครับผมว่า NPC นั้นกลัวอะไรนะครับผมอย่างเช่นกอบลินตอนนี้ของผมกลัวปลาใช่ไหม แล้วก็ปลาไปหลอกเขาได้นะครับผม เราจะเอายาปลาไปหลอกเขานะครับผมก็ต้องเอาเป็น fairy นะครับผมกับปลาเลย ให้กลายเป็นนางเงือกอะไรกันนะเอานางเงือกไปหลอกนะครับผม นี่
โอ้ย
วิธีการหลอกก็คือให้เรากินยาเลยนะทุกคน นี่กินไปเลย ยานางเงือก เอ้ยมาม่านี่เขาเรียกแม่เลยทุกคน แค่นี้แหละก็ได้ candy มาแล้วทุกคน
เขาดูตกใจมากเลยเจ้ากบ
นี่คือหน้าตาผู้ตกใจนะครับเนี่ยนิ่งเลย
ตกใจหรือหิวข้าวเนี่ย
<laughs> และวิธีที่ 3 ที่จะได้ candy นะผมก็คือให้เรามาตรงนี้เลยทุกคนนี่ก็จะมีร้านค้าโผล่มานะครับผมทุกๆ 30 นาทีมั้งวิธีการก็คือให้เราผสมยานี่ทุกคนมาให้เขานะครับผมเราก็จะได้ candy นะครับผมอย่างเช่นอันแรก water gun ใช่ไหมเราก็ search เลย water gun นี่ ใช้ gun กับ fish โอเค ไปผสมเลยทุกคน
แสดงว่าเราโชคดีมากเลยสินะเจ้ากบที่เรามาตอนร้านค้าพอดีเนี่ย
ใช่แล้วฉลามนี่ก็ใส่ gun กับ fish ไปทุกคนโอเค water gun แล้วก็ไปให้เขาเลยนะครับผม นี่ทุกคนก็จะได้มา10 candy นะครับผมและอัปเดตล่าสุดอัปเดตซอมบี้เนี่ยทุกคนคือถ้าเราฆ่าซอมบี้เราก็จะได้ candy มาด้วยนะครับผมนี่ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยนะครับถ้าเราอยากยิงซอมบี้ซอมบี้มันจะเกิดมาตรงนี้เลยทุกคน นี่ไม่มาแล้ว
โอ้โห
ยิงได้ จึ๊บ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 
ยิงโอ้โห โอ้โหฉันยิงนายไปเนี่ยเจ้ากบ <laughs> เฮ้ยเจ้ากบระวังตายนะเว้ย
หลบหน่อย เฮ้ยซอมบี้โหดมากเลย ยิงไปทุกคน นี่จะมี candy drop นะครับ โอเค แล้วก็เก็บมาเลยทุกคนประมาณนี้ทุกคนวิธีเก็บ candy จากซอมบี้นะครับ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่โอ้ยลอนเดี๋ยวเราไปดู
โอ้ย
Secret Update ที่มาตั้งแต่วันที่22 กันยายนกันดีกว่านะครับอันนี้มันมาตั้งนานแล้วไปดูกันก่อนดีกว่า
โอ้ยฉันอยากดูพอดีเลยเจ้ากบ Secret Update
Secret Update เนี่ยทุกคนก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ให้เราไปหาของพิเศษมาผสมนะฉลามมีแค่นี้แหละ
โอ้ยง่ายจริงๆ
ใช่ซึ่งของพิเศษอย่างแรกทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะครับตามมานี่ นี่กล่องสี่เหลี่ยมที่มีหน้าตัวอะไรก็ไม่รู้นี่อยู่ตรงเนี้ยหยิบมาเลยนะครับไปผสมเลยฉลามไหมลองมาผสมดูซิทุกคนว่านี่มันคืออะไรนะครับผมผสมเลย
<laughs>
spawn มาแล้วลองกินกันเลยทุกคนจวบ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  มันคืออะไรวะฉันมีเหมือนหูอะไรไม่รู้เนี่ย
นายวิวัฒนาการแล้วเจ้ากบ
เอ้ย อะไรวะเนี่ยทุกคนเหมือนปีกเลยนะครับแต่ว่ามันอยู่ตรงหัวและของต่อไปนะครับผมจะอยู่ใกล้บ้านออสตรงนี้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงกระถางตรงนี้ฉลามเห็นไหมนี่จะมีหัวหมีสีขาวอยู่ตรงนี้
โอ้ยอย่างเนียนเลยเจ้ากบ
เก็บมาเลยทุกคนไปผสมกันดีกว่าไปหยิบมาใส่ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็ spawn ยามานะครับลองกินดูซิจะเป็นอะไรนะครับผมลองกินเลย อ้าว เฮ้ย
ฮะ
<laughs> อยู่ๆก็แปลงร่างเป็นหมีเฉยเลยดูสิ
เออมนุษย์หมีอ้าว
<laughs> อ้าว
จะกลายเป็นหมีแยกส่วนเจ้ากบ <laughs> การหายใจ
<laughs>
อ้าว
เอ้า ทำไมฉลามตาย
ร่างกายฉันไม่ยอมรับหมี <laughs>
เฮ้ยหรือว่าร่างกายเนี่ยมันอ้วนเกินไปหรือเปล่าเลยกลายเป็นหมีไม่ได้ลองกินใหม่ดูซิฉลามลองกินดู
ฮึบเออ
อีกรอบหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูของผสมต่อไปนะครับผมอย่างที่3กันเลยดีกว่านะครับเดินตามมานี่ฉลามของอย่างที่3ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่บนกระบองเพชรทุกคนที่เป็นแว่นเนี่ยหยิบมาเลยฉลามนะใส่เข้าไปทุกคนแล้วก็ reset ตัวก่อน โอเค
อ่าฉันจะกลายเป็นหนุ่มแว่นแล้วเจ้ากบ
เอ้ยเอาว่ามาทุกคนลองกินยานี้นะผมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มเลยฉลามกิน
ยืบ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหหนุ่มแว่น
หนวดดูมีสไตล์มากเลยเจ้ากบ
เหมือนพ่อมดแบบสุดเทพเลยไงและของลับชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่ใกล้ๆ Dumpster Diver Dan นะครับผมนี่ของตรงนี้เลยฉลามเห็นไหมเก็บมาเป็นน้ำๆใช่ไหมเนี่ยโอเคใส่มาในนี้แล้วก็
อ๋อ
reset ตัวนะครับ แล้วก็ spawn ยามาดูซิว่ายานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนดีม
อย่า
จวบจบจบจวบ
เอออ้าว
เฮ้ย
ไม่ไม่นะเจ้ากบ
ร่างกายฉันไม่ยอมรับมันเลย <laughs> ลองกินใหม่ดูสิ เฮ้ย
อ้าว
เอาว่ารอบนี้แปลงได้ทุกคนเฮ้ยโคตรเท่อะเนาะ
ดูหล่อดีมีสไตล์
และของผสมลับต่อไปทุกคนอยู่ใกล้ๆแถวๆกอบลินนะครับผมไปกันเลยดีกว่าไปซึ่งของลับแถวกอบลินเนี่ยทุกคนก็จะมีอยู่2ชิ้นเลยนะครับผมก็จะมีตรงนี้1ที่นะครับแล้วก็ฝั่งตรงนู้น1ที่นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกับฉลามจะหยิบคนละชิ้นแล้วกันนะ
โอเค
นี่อย่างแรกทุกคนมาอยู่ตรงนี้เป็นหมวกนะครับผม เห็นไหมฉลามและอันต่อไปอยู่ตรงนี้ตามมานี่อันต่อไปคือตรงนี้เลยทุกคนนี่ฉลามเห็นไหมหน้าหมีเนี่ยเอ้ยหมีหรือแมววะ
น่าจะหมีนะเจ้ากบ
เดี๋ยวขอลองดูใกล้ๆกัน เอ้ยฉันว่าเหมือนกระต่ายว่ะ แต่ก็เหมือนหมีสรุปมันคือกาหมีอะไรกันนะทำการใส่ไปในหม้อนะครับแล้วก็
<chuckles>
reset ตัวไปก่อนนี่ spawn ยามาทุกคนเดี๋ยวมาดูยาผมดีกว่านะครับเป็นยาหมวกนะทุกคนกินเลยดื่มคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดริโทสแล้วก็มีนั่งเก้าอี้ด้วยเก้าอี้
เออ
gaming เฮ้ยแต่ทำไมผมมันไม่ตรงกันวะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> และนี่คือการเดินนะครับผม <laughs> เหมือนไม่ได้เล่นเกมเหมือนเป็นคนพิการมากกว่า
วีลแชร์สมัยใหม่ <chuckles>
วีลแชร์สมัยใหม่ไหนไปดูยาฉลามดีกว่านะผมมาฉลามโชว์ซิ
ไม่เลยยาตุ๊กตาหมีจับตาดูดีๆนะเจ้ากบ
โอเค
เฮ้ยยา
เฮ้ยเหมือนจะแปลงร่างเป็นใครสักคนหนึ่งนะครับ
โอ้ไม่น่าตื่นเต้นเท่านายเลยเจ้ากบ <laughs>
ว่ะ ของผสมลับที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีประมาณ6อย่างนะครับที่ผมรู้นะและนี่ก็คือ Secret Update นะครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับผมไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่าก็คือ Club Update นะครับซึ่ง Club Update นะผมก็จะมาตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ตรงที่เราเคยมาก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โหยาวิชานินจา
โอ้ยนี่ฉลามเห็นไหมนี่คือ cave club นะทุกคนไปขับในถ้ำนะครับสิ่งที่ต้องทำในอัปเดตนี้ก็คือให้เราซ่อมขับนี้นะเพราะขับนี้มันพังเว้ย
นี่เรามาเป็นช่างตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นั่นแหละตามมานี่เลยทุกคนและนี่ก็คือเป็นกระดานที่จะให้เราทำนะครับนี่อย่างแรกเลยคือการเติมน้ำใส่ตู้เย็นอันที่2ก็คือ repair smoke machine นะครับก็คือซ่อม smoke machine อันนี้ซ่อมพื้นเต้นแล้วก็อันนี้คือซ่อมลำโพงนะซึ่งเราจะต้องเอาวัตถุดิบทุกคนมาใส่ในสิ่งของพวกนี้นะครับผม มันถึงจะซ่อมได้นะ
อ๋อ
อย่างแรกก็คือเอาน้ำใส่ตู้เย็นใช่ไหมโอเคผมรู้อยู่อันนี้ ให้เอากระป๋องทุกคนมาใส่ในตู้เย็นนี่ฉลามตู้เย็นอยู่นี่ก็กดคลิกไปเลยทุกคน เรียบร้อยมีเครื่องดื่มแล้วโอ้โหสุดยอดนี่ทุกคนมันก็จะมีขีดค่าตรงนี้นะครับผมและอันต่อไปคือ smoke machine ใช่ไหมอันนี้ต้องใช้พริกในการซ่อมนะครับให้หยิบพริกมาซ่อมนะทุกคนโอเค
เฮ้ยเจ้ากบทำไมนายรู้จังเลยอ่ะฉันยังคิดไม่ออกเลยอะเนี่ย
ก็ฉันไปดูคนอื่นมา เอาล่ะทุกคนใส่ไปเลยนะครับนี่แค่นี้เองเครื่องนี้ก็จะทำงานแล้วนะครับผมส่วนอันนี้นะผมเป็นการซ่อมพื้นนะครับให้เราใช้เป็นอันนี้กิ้งก่านะครับผมเอาไปซ่อมเลยฉลามไหมเอามาซ่อมพื้นเลยทุกคนคลิกไปนะฮะเรียบร้อยสีสวยเลยตอนนี้ว้าวและอันสุดท้ายคือซ่อมลำโพงทุกคนอันนี้ให้เราใช้ระเบิดนะทุกคนในการซ่อมลำโพง <laughs> ซ่อมลำโพงซ่อมลำโพงนะครับผม
เฮ้ย จะซ่อมหรือจะระเบิดวะเนี่ย
ใส่ไปลำโพงจะพังแล้วปะเนี่ยเอาล่ะทุกคนใส่ไปในลำโพงเลยนะครับผมใส่ไปตอนนี้คือลำโพงนี่ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีเสียงเพลงนะฮะดึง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 
เลขเข้ามาเลขเข้ามาโอ้เย่โอ้เย่
ดีเจหลามแค่นี้ทุกคนเราก็จะได้ของนี้มานะครับก็คือเป็นดิสโก้นะครับผมหยิบมาเลยฉลามลืมให้ดูทุกคนก็จะมีของผสมใหม่ตรงนี้ด้วยนะฮะก็จะมีฟักทองแล้วก็มีดิสโก้ใช่ไหมที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้และอันล่าสุดเลยเนี่ยคือเป็นหัวกะโหลกนะครับผมก็คือเป็นซอมบี้อัปเดตนะผมอันนี้เอาเป็นว่าเราจะมาผสมดิสโก้กันเลยดีกว่าดูซิมันจะได้อะไรทุกคน อันนี้เป็นดิสโก้อย่างเดียวทุกคนมาลองดื่มกันเลยดีกว่าดื่ม
งำ
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> กลายเป็นหนุ่มขายาวใส่แว่น
<laughs> ขายาวไม่พอหัวหยองด้วยเจ้ากบ <laughs>
นั่นสิ ของฉันนี่ดูเหมือนหัวฟูอยู่นะแต่ของนายนี่ดูแบบ <laughs> เหมือนเชื้อรางั้นเราลองไปผสมกับอย่างอื่นดูนะครับผม
งั้นขอดิสโก้กับสมองแล้วกันนะเว้ย
โอเคผสมอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีอัปเดตเยอะนะครับผมก็จะไม่ทำให้ช้านะเอ้ยได้ว่ะทุกคน Disco Head โอเคทุกคนมาลองชิมกันเลยดีกว่าฉลามมา1 2 3ดื่ม
ฮึบ
โอ้
โอ้อ้าว
หัวดิสโก้
<chuckles> ของนายก็ดูดีนะเจ้ากบแต่ของฉันนี่แบบ <chuckles>
โอ้โห ไปฉลามอันต่อไปเลยดิสโก้กับ fairy ไป
ดิสโก้ แล้วก็ fairy
ได้ไหมทุกคนโอเคได้ spawn ยาไหมดื่ม
เอ้ย อ่ำ
เฮ้ย กลายเป็นลำโพงว่ะตัวลำโพง
<chuckles>
<laughs> เลือกตัวนายดิของฉันนี่ดูดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ยฉันไม่ปฏิเสธเจ้ากบ
เอ้ยลองผสมกับหัวดิสโก้ดิได้ปะวะ
น่าสนใจมาก
ลองดูทุกคน
ไม่เลย
ใส่หัวดิสโก้ไปด้วยนะครับผมดูซิว่าจะเป็นทั้งตัวแล้วก็หัวดิสโก้หรือเปล่าลองดูเลยดื่ม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่าซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่ <laughs> สุดหล่อเท่
<chuckles> เท่ตรงไหนเนี่ยเจ้ากบ
ของฉันมันเท่นะแต่ของนายนี่ไม่เท่เลยฉลาม
ต่อไปก็เป็นดิสโก้ผสมกับเกือกม้าแล้วกันนะเจ้ากบ
โอเค
นี่ดิสโก้แล้วก็เกือกม้าอ้าวไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะทุกคน
งั้นเอาเป็นดิสโก้กับแซนด์วิชก็แล้วกัน
ใส่ไปเลย
อ้าวไม่ได้เหมือนกัน <laughs> งั้นก็หู
<laughs> ไม่ได้นะครับ ดิสโก้กับหู
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ได้วะทุกคนได้มาเป็นเทคโนไวกิ้งนะครับมาเริ่มดื่มเลยทุกคนดื่ม The Volcano Event เปิดนะครับไม่เอาอ้าวเมื่อกี้อาจจะยืนใกล้กันไปทุกคนลองกินไกลๆกันดูนะครับดื่มเลย
อ่ะ ดื่ม
ไว้หรือว่าร่างกายเรามันไม่เข้ากันไหมนะแต่ที่เห็นเมื่อกี้คือแบบเหมือนเป็นนักกล้ามใช่ไหมมีกล้ามใหญ่ๆ
ใช่ร่างกายพวกเรามันดื้อยาเจ้ากบ
เอ้ยเอาเป็นว่าเอายาต่อไปเลยทุกคน
ต้องเป็นกับไม้ไผ่
ต่อไปดิสโก้กับไม้ไผ่นะครับผมใส่ไป
โอ้โห
โอเคมาลองดื่มดูซิทุกคนดื่มเลย จวบจวบจวบ่
ดื ม
เป็นเหมือนตัวสปริงแล้วป่ะ
แล้วทำไมฉันเป็นเงี้ย
เฮ้ยตัวนั้นมันยืดได้เฮ้ย
<chuckles>
ขาก็ตัวอยู่คนละที่เอานี่ไงฉันก็เป็นแล้วโอ้โอ้
เออ อ้าว
โอ้ยืดได้เลยทุกคนยืด
เฮ้ยเกิด
ยืดมันออกมา
อะไรขึ้น
เดี๋ยวมานี่หัว เร็ว สามัคคีกันหน่อยเร็ว
ต่อไปก็เป็นดิสโก้กับกิ้งก่าแล้วกันนะเออ
ดิสโก้กิ้งก่าได้เป็นอะไรเนี่ย
โอ้โห
neon party ทุกคนเดิม
เออ
ว้าย
โอ้โห
กลายเป็นตัว RGB นะครับ
มันก็ดูเท่ดีนะเจ้ากบ
<laughs>
<laughs> ไปเร็วเลยนะเจ้ากบต่อไปก็เป็นดิสโก้กับระเบิด
โอเค จะกลายเป็นดิสโก้ระเบิดแล้วป่ะเฮ้ย
เอ้ย
อันนี้ก็คือเป็น confetti explosion นะลองดูซิทุกคนว่ายานี้จะเป็นไงนะฮะเดิม
เออ
เฮ้ย อ๋อระเบิดเป็นเหมือนปาร์ตี้นะครับ
อ๋อ แต่ยังมีหน้าพวกเราอยู่ <laughs> ด้วยความรวดเร็วดิสโก้กับกระป๋องถั่ว
<laughs> ใช่แล้วฉันว่าไม่ได้ว่ะโอเคไม่ได้จริงด้วย
เอออ้าว งั้นก็กลับแบงค์ Robux แล้วกัน
โอเคใส่ไป
เออ โอ้โฮ
เฮ้ย อันนี้ได้ทุกคนได้มาเป็น Become Apple นะครับลองกินเลยนะครับผมเดม
เออ
ว้าว
<laughs> ยังกับฝอยขัดหม้อ <laughs>
โอ้ย อันนี้สร้อยคอหรือโซ่ล่ามหมาวะเนี่ย มันใหญ่ยังเลยเนี่ย
เฮ้ยต่อไปดิสโก้กับแมงมุม
โอเคฉลามใส่ไปเลย
จึ๊บ
ไม่ได้ไหม
อ้าวงั้นก็ต้องเป็นปลาสินะ
นี่ปลาหยุดโอ้ยไม่ได้ว่ะแล้วก็ใส่กับปืน
เฮ้ย อุ๊ยปืนดิสโก้งั้นเหรอเนี่ย
ลองใส่ดูซิเฮ้ย
เฮ้ย
ได้วะทุกคนลองดื่มเลยดีกว่าดื่ม
ดื่ม
ว้าว
โอ้โฮ
ลองยิงดูซิ เฮ้ย
อ้าว
อ๋อมันยิงเหมือนแบบว่าปาร์ตี้ปาร์ตี้ฉลองวันเกิด
เฮ้ย เอ๋สวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันฮาโลวีนเฮ้ยต่อไปก็เป็นดิสโก้กับพีค
โย่ ใช่ กลายเป็นดิสโก้เผ็ดหรือเปล่าระเบิดดิสโก้แหละเอาลองดื่มเลยทุกคนดื่ม
เฮ้ย
เขาให้เราคลิกว่ะเพื่อใช้ potion เราคลิกดู
เออ
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดเปล่า
โอ้โฮ everyone yeah
เฮ้ยเฮ้ยเต้นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยนี
โอ้
่
โอ้
ยืนตายเออ
ฮะ ฮะฮะ โอ้โหมีความสุขโอ้โห
เออ เย่อ้าวหมดฤทธิ์แล้วเจ้ากบ <laughs>
อ้าว กำลังมันเลยโฮ้ย
ต่อไปก็เป็นดิสโก้กับกระป๋องน้ำอัดลม
โอเคอันนี้ไม่น่าได้ว่ะฉันว่า
เฮ้ย
เฮ้ย มันเขียนว่าเทลหางเหรอมาดื่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่ม
ดื่ม
นี่ไงมีหาง <laughs> แล้วดูหางดิ <laughs> ฉลามนี่มีหางซ้อนหาง
<chuckles> ต่อไปก็เป็นดิสโก้กับนวมแล้วกันนะ
ดิสโก้กับนวมกลายเป็นหมัดดิสโก้หรือเปล่าอ๋อไม่มีเหรอโอ้เสียดายว่ะ
อ้าว ในเมื่อนวมไม่ได้ก็เพชรแท็กแล้วกัน
ไม่ได้ทุกคน
<laughs> ใส่กับนก
ไม่ได้ทุกคน
เฮ้ย รังผึ้งรังผึ้งไง โอ้โฮ
ไม่ได้ทุกคนใส่กับกบ
กบ
งี้พอพันชัน โอ้ยดีใจที่ไม่ได้
เฮ้ย ไอ้นี่แล้วกันนะไข่ลาวา
ใส่กับไข่เอกาโน ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ลองใส่กับเอเลี่ยนนะครับ
<laughs> เออเอเลี่ยนเอาไป
ดูสิได้ไหมเฮ้ย
เอ้ย
ใส่กับเอเลี่ยนได้วะทุกคนเป็น character เลเซอร์มาลองซิมกันเลยดีกว่าทุกคนเดิมเลย1 2 3เด
ดื่ม
ม ดูซิคืออะไร
โอ้
โอ้นี่มันเหมือนไฟในผับใช่ไหมเนี่ยนะเอ้ยถ้าเกิดว่าใช้กับไอ้ระเบิดนั่นนะอ่ะฉลามลองใช้ดู
งำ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 
เปิดเพลงไหม
เฮ้ยอย่า
นี่แล้วก็มายืนตรงนี้ทุกคนใช่ไหม วะ
เฮ้ย
วะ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 
เย่
เฮ้ยวะโคตรเข้าเหมือนอ่ยู่ในผับ
โอ้เย ผับกลางแจ้ง <laughs>
สุดยอดเลย step ไป
เย่อ้าว
จะไปก็ไปนะเพลงเนี่ยนะ
แต่ยังอารมณ์ค้างอยู่เจ้ากบ
<laughs> <laughs> เดี๋ยวเราลองมาผสมดิสโก้กันนี่ทุกคนนี่ครับไข่ frozen egg นี่นะฮะ ได้ไหมโอเคไม่ได้ทุกคนดิสโก้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูของต่อไปดีกว่าเป็นอัปเดตของฮาโลวีนนะครับก็จะเป็นของฟักทองนะครับผมนี่ครับซื้อเลยครับผมเรียบร้อยเราได้ฟักทองมาแล้วโอเคนี่ทุกคนฟักทองนะลองผสมดู ใส่ไปแล้วก็ spawn ขึ้นมาเลยฟักทองอย่างเดียวมาลองดื่มกันเลยฉลามดื่ม
เออ
ว้าวเฮ้ย
โอ้โฮเฮ้ย
ฉลามโคตรเท่อะเฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่เลย
แล้วต่อไปลองฟักทองทุกคนผสมกับ fairy นะครับ ได้ไหมโอเคไม่ได้ ผสมกันนี่ได้ไหม เฮ้ยเอาว่าได้ว่ะทุกคนดื่ม
โอ้โฮ กึบ
ว้ายกลายเป็นว่าถือหัวว่ะอ่ะแล้วของฉลามมาทำไมหัวไม่ถืออะ
เออ <chuckles> เหลือแต่แว่นเจ้ากบ
ต่อไปฟักทองผสมกับนี่เลยแซนด์วิชนะครับ เฮ้ยได้ว่ะทุกคนได้มาเป็นอะไรนี่ candy poop ไอ้ candy poop คือขนมอะไรขนมขี้เหรอทุกคน <laughs> ใช่ล่ะมาลองรับประทานกันเลยดีกว่านะครับดื่มเลยฉลามไหมรับประทานกัน
เออ
อ๋อขี้เป็นขนมทุกคนไม่ใช่ขนมขี้นะครับ
เจ้ากบลองกินสิ <chuckles>
โอ้ไม่อยากกินเลยว่ะรสชาติมันจะเป็นรสชาติอะไรวะเนี่ย
หอมกรุ่นจากเตาเจ้ากบ <chuckles>
จากตูดอะดิ
เฮ้ย
แล้วก็ฟักทองทุกคนผสมกันนี่เลยนะครับกีบเท้ายีราฟนะครับผม เฮ้ยมันเริ่มดื่มมาเลยทุกคนดื่ม
อืม
ว้าวขี่ม้าไม่มีหัวนะครับเอาแล้วทำไมหัวฉันมันหายไปไหนเนี่ยเหลือแต่หัวล้านๆเนี่ย
โอ้โฮ หาย หายไปพร้อมกับม้าไงเจ้ากบ <chuckles>
<laughs> ไอ้ของฉลามก็แว่นหายว่ะแล้วก็ใส่ฟักทองกับหูทุกคน เฮ้ยได้มาเป็น pumpkin legs ทุกคนมาดื่มมาเลยทุกคนดื่ม มา โอ้นี่ไงขาฟักทอง
โอ้โฮก็เป็นฟักทองต่อกันจริงๆนะเนี่ย <laughs>
ใช่คือมันเป็นฟักทองสี่เหลี่ยมเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นฟักทองผสมกันนี่เลยทุกคน pool noodle นะครับ ผสมได้ว่ะโอเคผสมมาเลยมาลองชิมเลยทุกคนครับดื่ม
ดื่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยหน้าตาโคตรน่ากลัวแต่ก็เท่ในตัวเฮ้ย
เอาไปหลอกเด็กได้เลยนะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปฟักทองผสมกับระเบิดนะครับ ดูซิจะได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยได้อีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย
มาลองชิมเลยทุกคนแดม
เออ
เฮ
เฮ้ย
้ย
<chuckles> เออหนีหนี
อ้อ
โอ้โฮนายตายหรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่ได้ตายแค่นอนแน่นิ่งต่อไปก็ฟักทองทุกคนผสมกันนี่เลยนะครับกิ้งก่านะครับดูซิว่าจะได้ไหมโอเคไม่ได้ว่ะแล้วก็ผสมกับกระป๋องถั่ว
เออเฮ้ย
เฮ้ย ได้ว่ะทุกคนอันนี้เอามาเลยมาสะดื่มกันเลยดีกว่าสะดื่ม
สะดืม
แม่ผมขอลองกินก่อนคนนึง
อ้าว
ลองกินดูใหม่ทุกคน เฮ้ย
เออเฮ้ย
มันกลายเป็นตัวนี่ทุกคนเป็นตัวเซนนะครับนายรู้จักหรือเปล่าฉลาม
ฉันรู้จักเจ้ากบ
เฮ้ยเอามาตัวเซนก็มาว่ะทุกคนแล้วก็ฟักทองทุกคนผสมกับอะไรนะแมงมุมนะครับอ่ะ ผสมได้ทุกคนมาดื่มมาเลยทุกคนครับดื่ม
ดื่ม
จะเป็นตัวอะไร
เอออ้าว
เอาใหม่ทุกคนเดี๋ยวฉันลองกินคนเดียวกันนะฉลาม
โอเค
ลองดื่มนะครับ โอเคทุกคนกลายเป็นตัวกระดูกแบบนี้หวัดดีฉลามนี่คือกระดูกของฉัน
โอ้ยกระดูกนายเหมือนคนมากเลยเจ้ากบ
<laughs> เฮ้ยนายลองไปกินที่ฉลามไหมลองกินดูอยากเห็นกระดูกฉลามบ้าง
อ่ะกิน อ้าว
ร่างกายนายไม่ยอมรับว่ะเฮ้ยเสียใจด้วย
<chuckles> สงสัยน้ำหนักเกินกระดูกรับไม่ไหว <chuckles>
ก ระดูกร่วงเลยเมื่อกี้แล้วก็ต่อไปทุกคนเป็นฟักทองนะฮะผสมกับอะไรอะ
โลบักเจ้ากบ
ปลาเหรอ อ๋อ Robux ก่อนโอเค ไม่ได้ทุกคน แล้วก็ผสมกับปลาไปเลยนะครับ ไม่ได้นะครับปลาหยุดไม่ได้แล้วผสมกับปืนดูซิ
เฮ้ยนายนี่เป็นคนที่มีความกล้ามากเลยเจ้ากบ
เฮ้ย ทำไมอะ
ก็ปลาหยุดยังไงเรา
เอาก็ปลาหยุดไงปลาอยู่นิ่งไงปลาหยุดทำไมล่ะ
อ๋อปลาไม่เคลื่อนไหวโอ้จะเข้าใจแล้วโอ้
ใช่ ฉันไม่ได้พูดถึงปลายุทธ อันนี้ได้มาเป็น candy gun นะครับผมก็คือเป็นปืนผสมกับฟักทองนะครับลองกินเลยทุกคนปืนยิงขนมใช่ไหม
<chuckles>
แล้วก็ลองยิงดู
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
โอ้ยโคตรแรง
ว้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เห็นมีขนมสักอันเลย
มีอยู่ถ้ามองดีๆ
เฮ้ยเจ้ากระดูกตายไปซะแกไม่ใช่กบเออ
<laughs> ยิงโซ่
เออ <laughs>
แล้วก็เป็นฟักทองแล้วก็ผสมกับพริกนะครับ ไม่ได้ว่ะทุกคนแล้วก็ผสมกับ แล้วก็ผสมกับกระป๋องดูซิได้ไหม
อ่า
เอ้ย
เฮ้ย
ได้ว่ะลองกินดูทุกคนครับดื่มเลย
ดื่ม
ดื่ม ว้าวกลายเป็นพ่อมดเต็มตัวโอ้ยเท่อยู่นะเตอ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 
เฮ้อ สุดยอด โอ้ย
แล้วก็ต่อไปทุกคนฟักทองกับอะไรดีฉลาม นวมใช่ไหม
กับนวมเลยเจ้ากบ เอ้ย
น่าจะเป็นหมัดฟักทองมั้งฉันว่ามาทุกคนมาดื่มมาเลยดีกว่านะฮะ หมัดฟักทองหมัดฟักทองแน่นอนนี่ไงใช่ด้วย
ดื่ม โอ้โห
ต่อยมาเลยต่อยเลยต่อยเลยต่อย
โอ้ โห โอ้ยโคตรแรงเลยเจ้ากบ
ฉลามอยากกินฟักทองเปล่าฮะอยากกินฟักทองไหม
เฮ้ย อยากกินฟักทองเออเออเออเอาไปเจ้ากบ
เอ้ยมากิน มากิน เดี๋ยวฉันเอาเข้าปากให้เดี๋ยวฉันเอาเข้าปากให้ต่อยมันต่อย
กินผักซะบ้างจะได้มีสารอาหารเออเออ
ต่อยเลย
เออเออ
เอ้ยเรียบร้อยอร่อยปะฟักทอง
เต็มปากเลยเจ้ากบ <chuckles>
<laughs> แล้วก็มาใส่ฟักทองกับนกเลยทุกคน
อ้าวนายไม่ลองเพชรแท็ดเหรอเจ้ากบ
อ๋อลืมอ่ะใส่กับเพชรแท็กนะครับ โอเคเฮ้ย
เออเฮ้ย
สัตว์เลี้ยงฟักทองกันเหรออันนี้ลองดื่มดูทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่า สัตว์เลี้ยงสุดหล่อเท่
โอ้ย
ว้าว
แถมมีไฟร้อนแรงด้วย
ต่อไปใส่ฟักทองกับนกอันนี้คือนกผสมแล้วนะครับผมไม่ได้นะครับเมื่อกี้ใส่กับฮันนี่นะฮะ น้ำผึ้งไม่ได้ทุกคนแล้วก็ใส่กับกบคือ
อ้าว
เผ่าพันธุ์ฉันนี่คือเผ่าพันธุ์ฉันขอโทษนะใส่ไปเลย
เออ
ไม่ได้ว่ะแล้วก็ใส่กับดิสโก้นะครับผมได้ไหม ไม่ได้นะครับแล้วก็มาใส่กับเอกาโน
เฮ้ย
ได้ไหมไม่ได้ครับผมแล้วก็มาใส่กับนี่เลยนะครับเอเลี่ยนนี่
เฮ
ไม่ได้นะครับผ้มอันสุดท้ายมาใส่กันนี่นะครับผมเป็น
ย
Frozen Egg ไม่ได้นะครับผมโอเค
โอ้โห
แต่จริงมีของผสมใหม่ด้วยนะเนี่ยอันเนี้ยเป็นผ้าคลุมเนี่ยไม่รู้ว่ามาแต่เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนของผสมฟักทองก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตสุดท้ายที่เพิ่งมาล่าสุดกันดีกว่าก็คือเป็นซอมบี้อัปเดตนะครับก็คือจะให้เรานั้นฆ่าซอมบี้เพื่อที่จะได้ส่วนผสมมานะ
โอเค
อย่างแรกก็คือให้เราไป craft ปืนมาเลยฉลามเนี่ยเอาปืนมายิงซอมบี้นะแล้วก็ทำยาวิ่งเร็วมาด้วยแนะนำว่าเอาปืนไฟนะจะดีมากแล้วเราก็เดินมาที่สุสานแล้วนะครับผม
ยังไง
มายิงซอมบี้กันดีกว่าโอเคทุกคนยิงไปนะฮะ
โอ้โหฉันว่าเรายิงกันเองแน่ <laughs>
เฮ้ยเรามายิงกันเองเอ้ยเราไปคนละที่ไหมเอาไหม
เฮ้ยก็ดีนะเจ้ากบ
โอเคฉลามไปอีกที่หนึ่งก็ได้ฉันอยู่นี้
โอเค
เดี๋ยวมันจะยิงปืนโดนกันนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายซะเจ้าซอมบี้จบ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 โอเค drop หรือยังยังไม่ drop นะครับ drop แต่ candy
drop หรือยังโอ้โหไม่ drop เลยเจ้ากบ
drop ยากอยู่นะ ต้องยิงไปเรื่อยๆมั้งเอ้ยนี่ไง drop แล้ว
โอ้โห drop แล้วเหรอเจ้ากบ
นี่ได้มาแล้วทุกคนนี่หัวกะโหลกนี้นะครับ ไปผสมกันเลยลองผสมหัวกะโหลกอย่างเดียวดูทุกคน ดูซิจะเป็นตัวอะไรนะครับมาฉลามมาดื่มกันเลยแดม
ดื่ม
ไว้ตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วทำไมขากับตัวฉันแยกออกจากกันเนี่ย
นั่นสิเป็นเหมือนตะขาบเลยนะแล้วก็มาลองผสมกับของอย่างอื่นดูนะครับผมใส่กะโหลกไปผสมกับ fairy ได้ไหม โอ้ยได้ว่ะมาดื่มนะทุกคนดื่ม
ดื่ม เฮ้ย
ว้าว
ฉันดูไม่สมประกอบเลยเจ้ากบ <laughs> ถึงแขนฉันจะแคะแต่ฉันก็ถือของได้นะเว้ย
<laughs> โอ้โหสุดยอดเลยหนักไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยแรงทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคนครับผสมต่อกันเลยนะครับผมใส่หัวกะโหลกไปแล้วก็เป็นนี่เลยหัวสมอง ได้นะผมเดี๋ยวผมกินคนเดียวแล้วกันนะฉลาม
<laughs> โอเค
กินเลยทุกคน โอ้
เอ้ย
อันนี้เป็นหัวนะครับแสดงว่าใส่กับแขนได้ใช่ไหมลองใส่ดู ใส่กับแขนไป โอเค ก็จะมีทั้งหัวทั้งแขนนะครับลองกินดู
โอ้โหอย่างเท่เลยเจ้ากบ
ว้าว แล้วก็ต่อไปหัวกะโหลกผสมกับแซนด์วิชโดนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับผมก็ลองกินเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับ
อ้าว
กินทีละตายเลย
เฮ้ย
<laughs> ใส่กะโหลกกับเกลือยีราฟทุกคนรอบนี้ โอเคได้นะครับแล้วน่าจะเป็นขากระดูกเปล่า ลองเดอ
เฮ้ยน่าจะใช่นะเจ้ากบโอ้โห
อ๋อนี่ไงขากระดูกทุกคนเอาล่ะทุกคนและของต่อไปนะฮะก็จะเป็นหัวกะโหลกผสมกับหูนะครับดูซิจะได้ไหม ไม่ได้ว่ะลองกินเลยทุกคนครับ
เออ
ว้าวกลายเป็นมีลูกกระตาเดียวว่ะดูสิอันนายลองกินที่ฉลามฉันอยากดูว่ะของนายเนี่ย
เฮ้ยยา
โอ้ย
<chuckles>
ตัวใหญ่ขึ้นด้วยโอ้โหและต่อไปก็หัวกะโหลกใส่กับนี่เลยนูโดล โอเคไม่ได้ว่ะทุกคนใส่กับนี่กิ้งก่านะครับ ไม่ได้ใส่กับระเบิดได้ไหม ได้ว่ะ
เฮ้ย
ลองดูซิคืออะไร
โอ้
ว้าวกลายเป็นซอมบี้ตัวอ้วนออกกำลังกายหน่อยนะครับผม
เฮ้ยพยายามเข้า
วิ่ง เพื่อความผอมในอนาคตนะครับเดี๋ยวลองทำนวมดีกว่าทุกคนลองดูซิจะต่อยได้ป่ะถ้าทำนวมมา แล้วก็ลองกินยานี่เลย นี่ไงต่อยได้ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะแล้วก็ต่อไปหัวกะโหลกผสมกับ
โอ้โฮ
ถั่วใช่ไหม ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ผสมกับแมงมุม โอ้ยอันนี้ได้นะครับ ลองกินดูซิคืออะไร
เออ
ว้าวเดินสะพานโค้งมา
สะพาน โอ้โฮเป็นท่าสะพานโค้งที่สวยงามมากเจ้ากบ
<laughs> ฉลามลองมากินดู
เออ เนี่ย
ว้ายฉลามกุนเชียงต่อไปก็หัวกะโหลกผสมกับโรบักนะครับ ไม่ได้ว่ะแล้วก็ผสมกับปลานะครับผมปลาหยุด เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ว่ะนี่ ลองกินดูสิ กับไอ้
เออ
ฉันกลายเป็นปลามีหมัดด้วยเว้ยดูดิ
โอ้โฮสุดยอด
zombie fish ก็คือเป็นซอมบี้ปลาทุกคนอันนี้ต่อยเลยต่อย
เออฉันต่อยนายเลยเออ
ต่อย
เออเออปลาซอมบี้เออ
ต่อย ปลาซอมบี้กับคนซอมบี้อ่ะ
<laughs> อ้าวเสมอ
แล้วก็ใส่หัวกะโหลกผสมกับปืนนะครับจะเป็นปืนซอมบี้เลยปะเนี่ยสปามาเลยทุกคน กินดูนะครับผม ได้มาเป็นเอ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นธนูว่ะเอาว่ะยิง
เออ
คือแบบความเร็วนี่สุดยอดเลยอะดูดิ
โอ้โฮ โอ้โฮเสียงก็สุดยอดเลยเจ้ากบ
เป็นการยิงธนูที่แบบว่าไม่ต้องใช้สองมือนะครับใช้มือเดียวพอ
<chuckles>
และมีเชือกไว้ทำไมฮะแล้วก็เป็นกะโหลกกับใส่กับพริกนะครับผมใส่ไป โอเค ลองกินดูนะฮะ ก็ได้มาเป็นโหอะไรวะเนี่ย
เอออ้าวๆ
เป็นตัวไฟขาดครึ่งนะครับใส่หัวกะโหลกแล้วก็ใส่ไอ้นี่จะใส่ไปหรือยังว่ากระป๋องเนี่ยยัง
เฮ้ย กระป๋องยังเลยเจ้ากบ
แน่ยัง โอเคกระป๋องไม่ได้ทุกคนแล้วก็ใส่กับนวมนะครับผม เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
ลองดูซิ ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยหมาโคตรเท่นะ
หมัดเหมือนเศษเหล็กเลยเจ้ากบ
ใช่เหมือนว่าไม่ใช่นวมอ่ะเหมือนเป็นเหล็กเอามาต่อยอ่ะเหมือนจับเหล็กมาต่อยทุกคนนะเนี่ย
เออโอ้ย
แล้วก็ใส่หัวกะโหลกผสมกับเพชรแท็กซ์นะครับ ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใส่กับนก โอเคนี่ได้อ่ะทุกคนมากินเลยดีกว่านะฮะ ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือจริงๆมันสามารถผสมแบบว่าของพวกนี้แบบว่าเป็นตัวสมบูรณ์แบบได้วะนะ
น่าจะทำได้นะเจ้ากบ
ใช่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะลองใส่นี่ดูนะฮะนี่ใส่กับแฟรี่ใส่กับ อันนี้ แล้วก็ใส่กับหูด้วยใช่ไหม
ใช่หูแล้วก็เกือกม้าเจ้ากบ
อ่ะลองดูแค่นี้ก่อนลองกินดูทุกคน ดูซิมันจะเป็นแบบครบ ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตาในปูดกว่าปกตินะเนี่ยเจ้ากบ <laughs>
เออนั่นสิแล้วก็เป็นหัวกะโหลกทุกคนผสมกับ honey นะครับ ผสมได้ว่ะลองกินดู เฮ้ยได้มาเป็นผึ้งซอมบี้
เฮ้ย โอ้ย
ว้าว
<laughs> ฉันไม่อยู่แล้ว
นายอยากโดนกินหรือเปล่าให้ฉลามงือ
เออว่ายน้ำหนีเออ
ฉันจะมุดน้ำไปหางือ
เฮ้ยพูดภาษาอะไรวะเนี่ย
แล้วก็หัวกะโหลกใส่กับกบฉันเลยนะครับใส่ไป ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ใส่กับฟักทองนะครับได้ไหม ไม่ได้นะครับใส่กับดิสโก้
นายไม่เติม
ไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่กับ egg gunner ไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่กับนี่เอเลี่ยนทุกคน ไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่กับ egg frozen egg ไม่ได้นะครับโอเค
โอ้ย
อัปเดตซอมบี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนครับก็จะมีของผสมให้เราแล้วก็แบบให้เรายิงซอมบี้เพื่อที่จะได้มานะครับตอนนี้ก็เล่นทั้ง4อัปเดตเสร็จแล้วนะครับผมเหนื่อยไหมฉลาม
เหนื่อยโอ้ยเอ้ยเหนื่อยจนตายเลย
เอาเป็นว่าทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วเมื่อไหร่ที่แมพ Wacky Wizards อัปเดตก็อย่าลืมมาบอกผมด้วยนะครับผม เพราะที่ผมรู้ได้เพราะมีทุกคนบอกนี่แหละนะครับโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
ส่วนใครที่อยากปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย